ครับสวัสดีครับนะครับก็จากเมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องหลักการทฤษฎีต่างๆในการถ่ายภาพแล้วนะครับวันนี้ผมก็เลยจะพาทุกๆท่านมาดูสถานที่เวลาเราจะถ่ายภาพข้างนอกเพราะยังไงส่วนใหญ่เวลาเราถ่ายภาพเราก็จะเน้นถ่ายด้วยแสงพระอาทิตย์อยู่แล้วนะครับข้อดีของแสงพระอาทิตย์เนี่ยนะฮะมันก็จะมีข้อดีคือเรามันได้อารมณ์นะฮะแล้วก็เวลาเราถ่ายภาพเนี่ยเราก็จะมองเห็นอ่ามันเหมือนกับมันเหมือนกับแสงตามที่ตาเราเห็นนะครับฉะนั้นเวลาจะถ่ายภาพด้วยแสงอาทิตย์เนี่ยจะบอกว่ามันเหมือนกับที่ตาเห็นก็จริงแต่บางทีมันก็จะมี ความรู้สึกที่ ต้องใช้การคิดนิดหนึ่งเพราะว่ามันต้องดูทิศทางแสงโดยเฉพาะแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับทุกๆวันเนี่ยแสงไม่เหมือนกันนะครับบางทีเราถ่ายวันนี้สวยนะครับพอมาถ่ายอีกทีหนึ่งในเวลาเดียวกันของอีกวันหนึ่งอาจจะไม่สวยแบบนี้ก็ได้ดังนั้นเนี่ยการที่จะใช้ภาพในการที่จะใช้แสงธรรมชาติในการถ่ายเนี่ยเราก็จำเป็นนะครับที่จะต้องมีประสบการณ์พอสมควรนะครับประสบการณ์หลักๆเลยนะครับของช่างภาพเนี่ยทั่วไปเนี่ยเวลาตื่นเช้ามาทุกคนดูท้องฟ้าก่อนนะเวลาเราดูที่ท้องฟ้าเนี่ยจะรู้เลยว่าวันนี้ เราถ่ายภาพสวยหรือเปล่า อย่างเบื้องต้นอย่างวันนี้ผมมาปุ๊บผมเห็นเลยถ้าท้องฟ้าเป็นสีฟ้ามีก้อนเมฆอ่ะถ่ายยังไงภาพสีสดใสแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดแสงระดับแบบนี้นะครับดูมันจ้ามากเนี่ยนะถ่ายภาพบุคคลอาจจะแสงอาจจะจัดไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าถ่ายภาพวิวเนี่ยหรือว่า landscape เนี่ยวันนี้ถ่ายสวยแน่นอนครับนั้นเวลาการมองภาพที่ดีในการที่จะถ่ายภาพจากแสงธรรมชาตินะครับเวลาเราออก field trip แบบนี้นะครับสิ่งที่จะช่วยเราได้มากเลยก็คือการดูทิศทางของพระอาทิตย์นะครับสมมุติว่าพระอาทิตย์อยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ยนะครับพยายามถ่ายให้มันตรงข้ามกับแสงอาทิตย์นะครับหรือว่าทำมุม เก้าสิบ องศานะฮะบางคนเนี่ยนะครับคนยุคโบราณเนี่ยถ่ายภาพเนี่ยเขา ใช้แบบ เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับมองที่พระอาทิตย์ปุ๊บเอานิ้วโป้งชี้ที่พระอาทิตย์ นิ้วชี้ไปตรงไหนเนี่ยรอบๆนี้นะครับ แสงจะสว่างหมดแน่นอนนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าทิศทางของแสงพระอาทิตย์ถ้าอยู่ตรงข้ามกับแสงเนี่ย นะครับแสงสีจะค่อนข้างสดใสนะครับคอนทราสต์ก็จะได้นะครับถ้าเราหยิบกล้องมาไม่ว่าจะเป็นกล้องรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยเจอแสงแบบนี้แน่นอนครับถ่ายชัดแน่นอนบางคนกังวลมากว่าเอ๊ะเราจะต้องใช้กล้องมูลค่าแพงหรือถูกนะฮะกล้องถูกกล้องแพงเนี่ยนะครับความแตกต่างอยู่ตอนที่แสงน้อยครับ ถ้าแสงสว่างขนาดนี้แสงดีขนาดนี้ กล้องถูกกล้องแพงถ่ายออกมาไม่มีความแตกต่างนะครับผมก็ยกตัวอย่างนะครับให้เห็นภาพของแสงนะครับวันนี้ทุกๆท่านคงจะเห็นแล้วว่าแสงเนี่ยค่อนข้างที่จะสดนะครับภาพก็จะสีสดใส นะครับเพราะว่าการถ่ายภาพเนี่ยจะใช้การสะท้อนแสงนะครับไม่ว่า ทุกท่านจะใช้กล้องแบบนี้นะครับ ดี เอส แอล อาร์ นี้นะครับหรือใช้ mirrorless หรือแม้แต่กล้องบนมือถือนะครับแสงที่ได้เนี่ยถ้าเกิดเราถ่ายตามแสงเนี่ยนะครับพูดง่ายๆคือแสงมายังไงเราถ่ายไปตามแสงเลยภาพจะสี contrast ที่จะสดนะครับสีสวยนะครับแน่นอนนะครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องถ่ายภาพในรูปแบบในลักษณะของแสงในแบบนี้นะครับและดู subject นะครับ subject ก็สำคัญนะครับดู subject ก่อนเนี่ยฉะนั้นเวลาเรามาถึงปุ๊บ เราอยากจะดู subject ในการที่จะถ่ายในภาพมุมต่างๆ ต้องดูก่อนว่า อะไรคือพระเอกหลักนะครับหรือว่า subject หลักในการถ่ายภาพ เวลาผมพูดเรื่องถ่ายภาพไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของนะครับต่างๆ เราจะเรียกรวมๆกันว่า subject นะนั้นเวลาเรามาเนี่ยนะครับมุมมองของตาเราเนี่ยนะครับตาเรามันมุมกว้าง นะมุม human eye เนี่ยประมาณสัก สี่สิบห้า องศานะครับเวลาเรามองภาพ เข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกกว้าง แต่พอเราหยิบกล้องขึ้นมาปุ๊บถ้ากล้องเราไม่ได้ไม่ได้ติดเลนส์ สี่สิบห้า นะครับ ส่วนใหญ่กล้องก็จะมีเลนส์ สามสิบห้า เลนส์ สี่สิบ นะครับเลนส์ เจ็ดสิบ ต่างๆ มุมก็จะไม่เหมือนกับที่ตาเราเห็นนะครับบางคนก็เลยใช้วิธีการวางภาพเป็นเฟรมนะครับเป็นเฟรมเพื่ออะไรครับเพื่อจะจะได้มองได้ว่าเอ๊ะเราจะวาง subject ไว้ตรงบริเวณไหนนะครับ อย่างภาพนี้นะครับถ้าเราดูภาพแบบนี้นะครับตาเราจะเห็นว่ามันเวิ้งว้างมากนะครับเราก็ต้องดูว่ามุมที่เราต้องการที่จะถ่ายเนี่ยเราอยากจะให้เห็นอะไร นะครับอย่างภาพอาคารนะอยากให้เห็นความสง่าความมั่นคงนะครับถ้าอยากเป็นภาพผู้หญิงเราอาจจะต้องการเห็นความอ่อนช้อยนะครับหรือภาพดอกไม้นะครับฉะนั้นการที่จะถ่ายภาพเราก็จำเป็นจะต้องดูว่า ลักษณะหรือการถ่ายทอด character ของภาพถ่ายทอดคุณลักษณะของสิ่งที่ต้องการถ่ายคืออะไร เพื่อให้เราถ่ายภาพโดยไม่หลงทิศทาง แล้วคนดูแล้วรู้สึกเป็นธรรมชาติ รู้สึกคล้อยตาม แล้วก็ไม่รู้สึกขัดแย้งนะครับฉะนั้นวิธีการถ่ายภาพสำหรับ landscape นะครับเราจะเห็นว่าสำคัญที่สุดของการถ่ายภาพ landscape หรือว่าภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆ คือเส้นครับ เส้นต้องไม่เอียงนะครับเส้นขอบฟ้าจะต้องไม่เอียง เวลาเรามองภาพเนี่ยเราจะต้องมองได้ตรง ถ่ายยากกว่าถ่าย portrait ตรงที่ว่ามันมีความที่เป็นความมั่นคงนะครับพอสมควรถ้าเราถ่ายภาพคนเนี่ยบางมุมเราอาจจะเอียงได้หรืออาจจะตั้งกล้องใกล้ได้หรือต่างๆ แต่ถ้าเกิดเราถ่ายภาพ สถาปัตยกรรมเนี่ยเราต้องให้เห็นความสง่างามนะครับหรือแม้แต่ถ่ายภาพวิวเนี่ยนะครับก็ต้องมองงั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเส้นนะครับเส้นขอบฟ้าหรือว่าเส้นขอบของการของการถ่ายนะครับฉะนั้นกล้องบางตัวเนี่ยอาจจะมีเส้น grid นะครับในการตั้งที่จะถ่ายได้นะครับแต่หลาย ๆ ตัวก็ อาจจะไม่สะดวกในการที่จะตั้งกล้องนะครับฉะนั้นหลักการเบื้องต้นนะครับ ผมแนะนำนะครับถ้าใครใช้เช่นโทรศัพท์มือถือนะครับ จะต้องการถ่ายภาพนะครับ ภาพวิวอะไรต่างๆ แบบนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเราพยายามนะครับ ตั้งกล้องนะครับ พยายามถ้าใช้ สอง มือได้อย่าให้ใช้ สอง มือนะหลาย ๆ คนถือกล้องเนี่ยนะครับ ถือแล้วเอียงไปเอียงมานะครับ ผมแนะนำว่าบางคนก็ถือมือเดียวนะฮะการถ่ายให้ดีที่สุดก็คือถ่ายให้มือเราจับได้นิ่งที่สุดนะครับ ถ้าเป็นกล้องแบบอื่นนะฮะเช่นแบบ mirrorless หรือ ดี เอส แอล อาร์ เนี่ย ศอกมักจะต้องชิดตัว แต่ถ้าเป็นกล้องที่มีน้ำหนักเบานะฮะและระยะการมองภาพอาจจะมองไม่ได้ใกล้ก็ต้องยื่นไปไกลหน่อยฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ใช้ สอง มือนะครับที่จะถ่ายให้ภาพได้สวยที่สุด นั้นเวลาเราถ่ายภาพนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คืออย่างที่ผมบอกแล้วคือ เส้นต้องตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นนอนนี่ต้องตรงนะครับ มอง เวลามองภาพในช่องเนี่ยนะครับ แนะนำว่าพยายามมองให้ รอบที่สุดมองให้รายละเอียดในเฟรมสี่เหลี่ยมนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ ตั้งกล้องให้ตรงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เวลาเราถ่ายเนี่ยนะครับ พยายามโฟกัสทุกครั้งไม่ว่า subject จะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับ พยายามกดนะเราก็สามารถที่จะแตะ นะครับ แตะที่ subject ที่จะต้องการถ่ายนะครับ เพื่อให้มันโฟกัสภาพนะครับ เราสามารถแตะให้ subject ให้โฟกัสภาพได้ หรือถ้าเกิดมีการเปรียบต่างของแสงที่เยอะจนเกินไปนะครับ เช่น แสงฉากหลังอาจจะสว่างกว่าแสง subject นะครับ หรือ subject นะครับไม่ได้รับแสงตรงตามที่ตาเราเห็นนะครับ เราก็สามารถทำได้ด้วยการ ใช้มือเนี่ยนะครับ กดที่ touch screen ค้างไว้นะครับ มันจะเกิดสัญลักษณ์ขึ้นมาชื่อว่า เอ อี นะครับ ก็คือ Auto นะครับ Exposure นะครับ หรือการล็อกนะครับงั้น เอ อี เนี่ยจะช่วยในการล็อกค่าแสงนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการล็อกค่าแสงเพื่อไม่ให้แสงนั้นเปลี่ยน เมื่อเราล็อกค่าแสงแล้วเราพลิกกล้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแสงจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ นี่คือวิธีการใช้กล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ นอกจากนี้นะครับ เมื่อเราล็อกโฟกัสแล้วเวลาเราถ่าย subject เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ พยายามถ่ายให้ขนานกันกับสิ่งที่ต้องการที่จะถ่ายนะครับ สมมติ subject อยู่ข้างหน้านะครับ กล้องอยู่ตรงนี้ พยายามถ่ายให้ขนานนะครับ พยายามอย่าบิดอย่าเงย เพราะจะทำให้ภาพทัศนมิติของภาพมันเพี้ยน นะครับ ทัศนมิทัศนมิติของภาพที่เราเรียกว่า perspective เนี่ย ถ้าเราปรับเอียงหรือปรับ ก้มนะครับ ภาพก็จะมีความบิดเบี้ยวนะครับฉะนั้นเวลาถ่ายด้วยกล้องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เป็นไปได้ก็ย่อครับนะครับ หรือ ยืดขึ้นนะครับ เพื่อให้ subject กับ กล้องเนี่ยขนานกัน แล้วก็คิดเสมอเลยว่ากล้องคือตรงนี้ นะครับ กล้องคือตรงนี้ กล้องไม่ใช่ตรงกลางภาพ กล้องคือจุดนี้ ฉะนั้นมันจะมีระยะเหลื่อมพอสมควรถ้าเราถ่ายวัตถุที่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของการใช้กล้องในลักษณะของตัว mobile phone นะครับ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นกล้องในลักษณะแบบนี้นะครับ หรือเป็นกล้อง mirrorless นะครับ สิ่งที่สำคัญคล้ายกันนะครับ ก็คือเราจะต้องเล็งที่ตานะครับ เราก็ต้องระวัง เพราะว่าจะต่างกับกล้อง เป็น mobile ที่ยื่นไปยื่นมานะครับ อันนี้ก็ ต้องเล็งเข้ามาที่ตาดังนั้นเวลาการโฟกัสภาพต่างๆ คอนเซปต์คล้ายๆกันนะครับ ก็คือเล็งเข้าไปนะครับ แล้วก็ กดชัตเตอร์นะครับ สิ่งที่สำคัญของกล้องแบบนี้คือต้องโฟกัสก่อนทุกครั้งนะ ก็จะมีปุ่มให้โฟกัส วิธีการโฟกัสภาพง่ายๆนะครับสำหรับการใช้กล้องแบบนี้นะครับ ก็คือกดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดต่อ นะครับ กดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็กดต่อนะครับ นี่คือวิธีในการถ่ายภาพแบบง่ายๆนะครับ หลายๆคนมาถึงปุ๊บกดเลยนะครับ อย่างเงี้ยกล้องยังไม่ทันได้โฟกัสนะครับ ต้องโฟกัสก่อนนะครับ แล้วจึงกดนะครับ เช่นเดียวกันครับ เวลาถ่ายภาพถ้าเกิดสูงต่ำก็ใช้วิธีการย่อนะครับ หรือใช้วิธีการยืดนะครับ เช่นเดียวกัน การหงายขึ้นหงายลงจะทำให้ทัศนมิติของภาพมันผิดเพี้ยนไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีภาพตัวอย่างให้ทุกๆท่านดูว่าการเงยหน้าขึ้นไปก็จะได้ภาพแบบหนึ่ง หรือการถอยออกมานะครับ แล้วเราถ่ายก็จะได้ภาพอีกแบบหนึ่งนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นหลักการเบื้องต้นในการที่จะมอง subject นะครับ ในการที่จะดูเส้นขอบฟ้านะครับ ในการที่จะถ่ายภาพเพื่อไม่ให้ภาพนั้นทัศนมิติผิดเพี้ยนไปครับผม